ผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ 7,000 กว่าบาท สวยดุดัน แล้วเจ้าของเดิมนะแต่งค่อนข้างที่จะลงตัวสุดๆ กล้องนะคะ 360 องศากันเลยทีเดียว ใครหาอยู่นะคะ จัดมาให้แล้วอีกหนึ่งคันนะคะ กับ Nissan Almera นะคะ เครื่องยนต์ 1.0 VL Turbo ปี 2021 สำหรับคันนี้นะคะ ใช้งานเพียง 60,000 กว่ากิโลเท่านั้น แล้วรถคันนี้นะคะ ผ่อนตลอดอายุสัญญาอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครที่มีฐานเงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาท บอกเลยว่าเอารถคันนี้จัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยดุดัน แล้วเจ้าของเดิมนะแต่งค่อนข้างที่จะลงตัวสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะคะ รอบคัน แล้วที่สำคัญนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยเปลี่ยนแม็กมาให้ใหม่แล้วนะคะสำหรับยางตัวนี้นะคะ ใครได้ไปนะคะ เราเปลี่ยนยางให้ใหม่ปี 2024 นะคะ เดี๋ยวมาชมตัวข้างๆกันบ้างนะคะ ข้างๆเนี่ยก็มีสเกิร์ตมาให้แล้วนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยนะคะ โคตรสวยรถสวยเดิม โครงสร้างเดิมเพิ่มเติมคือแต่งแบบเต็มๆนะคะ ข้างหลังนะคะ ทุกคนเขาใส่สปอยเลอร์หลังมาให้แล้วนะคะ สเกิร์ตหลังก็มีมาให้แล้วสวยๆหล่อๆอย่างนี้เลยนะคะ และที่สำคัญทุกคนดูนี่ พื้นที่การเก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะใหญ่โตอลังการเลยทีเดียว แล้วนะคะ ฝากระโปรงหลังได้เดิมยังไม่เคยแกะนะคะ ทุกคนดูนี่เลยน็อตทุกอย่างยังไม่ขยับเลยบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับ rate ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนมาดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ภายในเนี่ยค่อนข้างกว้างนั่งสบาย ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังคุมโทนสีดำนะคะ ทุกคนสภาพเบาะเนี่ยคือใหม่ๆเลยนะคะ ฟังก์ชันภายในนะคะ ทุกคนได้คันนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen ปุ่มสตาร์ทเกียร์ออโต้นะคะ และที่สำคัญที่ชอบมากๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถคันนี้กันนะคะ ใครที่ได้คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเอื้อกับคนรุ่นใหม่มากนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมีกล้องนะคะ 360 องศากันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าถอยหลังทีนึงนี้เห็นทุกมุมทุกอณูนะคะ ใครที่เพิ่งขับใหม่นะคะเพิ่งขับรถใหม่ๆ บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวว่าจะชนนะคะ เพราะว่ากล้องเขาเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของเลขไมล์กันนิดนึงนะคะ คันนี้เนี่ยเลขไมล์ใช้งานเพียง 69,000 กว่ากิโลเท่านั้น การันตีเลขไมล์แท้สามารถเช็คศูนย์ได้ แล้วรถคันนี้นะคะบอกเลยว่า book service ทุกอย่างมีครบนะคะ มีเล่มพร้อมโอนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ บอกเลยว่า ถึงจะเป็นแบบเครื่องยนต์ 1,000 บอกเลยว่าเป็นแบบ 1,000 เทอร์โบนะคะทุกคน เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันนะคะ แต่เครื่องแรงนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของโครงสร้างเครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าเครื่องนี่แบบแห้งๆเลยทุกคน แล้วโครงสร้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าทั้งสองข้างยังไม่เคยแกะนะคะ ยังไม่เคยแกะคานข้างนะคะ ทุกคนน็อตทุกอย่างยังไม่เคยแกะสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะคะ ผ่านการตรวจกู inspection มาแล้ว 344 จุดนะคะ กล้าการันตีว่ารถคันนี้เนี่ยสวยนะคะ รถคันนี้สวยโครงเดิมนะคะ ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะคะ เน้นรุ่นนิดนึงนะคะ เป็น Nissan Almera นะคะ เครื่องยนต์ 1.0 VL Turbo รุ่นท็อปสุด ปี 2021 ใช้งานเพียง 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ 7,000 กว่าบาท ขอคนที่มีรายได้ 15,000 บาท เอาคันนี้ไปฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วต้องการที่จะชมรูปภาพเพิ่มเติม หรือต้องการดูรายละเอียดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเล่มนะคะ สามารถติดต่อนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ หรือจะติดต่อมาช่องทางแชทหรือ inbox มาใต้คลิปนี้ได้เลย แล้ววันนี้นะคะ ใครอยากดูรุ่นไหนอีกสามารถติดต่อมาได้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ